สวัสดีครับพี่น้องผู้อยู่ทางไกลทางไกลผู้เป็นสายกินบ่เป็นสายกินกับเบิ่งได้นะครับ มื้อนี้แม่เสนอเมนูครับผมป่นปลา ป่นปลาใส่ผักกอก มะกอกหน้าครับ กับลวกผักเก็บเอาน้ำหัวน้ำห้าวครับพี่น้อง ต้มบักฮุ่งแหน่ผักบุ้งแหน่ลวกบักแข้งแหน่ ผักตำลึงแหน่ แล้วก็สมผัก กาดหิน เขาง่าย เวลา บรรยากาศแดดร้อนๆพี่น้องมาบ่บอกหลายใหญ่ห้างครับ ป่นปลา อืม ผักครับผักปลอดสารพิษ อืม จำบักกอกใส่ความ ขึ้นฮอดบรรยากาศที่ทุ่งนาดิ อืม มาครับพี่น้องแซ่บๆแล้วกันครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ